สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Arknights นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปรีวิวนะครับ ตัวละครชื่อว่า Robin Robin จะเป็นตัวละคร Specialist นะครับ ที่เป็นโจมตีระยะไกล ระยะโจมตีเนี่ยจะเหมือนกับ sniper เลยนะฮะ โดยที่จะเป็นสาย Trapmaster ระดับ ห้า ดาวนะครับ ตัวละครนี้เป็นตัวละครแจกฟรีในกิจกรรมชื่อว่า Mansfield Break นะครับ ถ้าเกิดใครพลาดแล้วสามารถที่จะไปรับได้ที่ Record Restoration นะ ตัวละครนี้เป็นสาย summon นะครับ ซึ่งสามารถวางกับดักได้นะฮะ โดยที่กับดักที่จะวางเนี่ยต้องเป็น จุดที่ไม่มีศัตรูอยู่นะครับ กับดักถึงจะวางลงไปได้ การวางกับดักนะครับที่ Talent เนี่ย กับดักสามารถวางลงสนามได้ สูงสุด แปด อัน ถ้าคุณ ตัวละครคุณระดับ potential ห้าเนี่ยจะเพิ่มเป็นสูงสุด สิบ อันลงสนามได้นะครับ แล้วก็จะเก็บกับดักเนี่ยในกระเป๋าได้ สิบ อันเท่านั้นจะไม่สูงไปกว่านี้นะครับ โดยที่ศัตรูที่มาเหยียบกับดักตัวแรกเนี่ย จะเป็นตัวที่ trigger กับดักก็คือโดนผลของกับดักนั่นแหละนะ ต่อมานะ มาดูที่ skill นะครับ ทั้งสอง skill เป็น skill เกี่ยวกับกับดักทั้งนั้น แล้วก็ผลของ skill จะขึ้นกับ passive effect ของกับดักนะครับ ของ skill นั้นๆนะ skill แรกนะครับ หลอด skill เด้งเอง skill ใช้เองอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าไอ้ที่ว่าใช้เองอัตโนมัติเนี่ยทั้งสอง skill เลยนะ ผลของ skill ถ้าเกิดถูกใช้งานเนี่ยจะเป็นการเพิ่มกับดักเข้ามาในกระเป๋า หนึ่ง อันนะครับ จะไม่ได้มีผลกับตัว passive effect ที่เกิดกับกับดักนะ passive effect ของ skill แรกนะ อันนี้ใช้ เอส พี ทั้งคู่ก็ใช้ สิบหก เหมือนกันเนาะ passive อันแรกจะมีผลทำให้ศัตรูที่มาเหยียบเนี่ยโดน damage กายภาพสองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็จะโดนตรึงขานะครับ หรือว่า bind ทำให้ศัตรูไม่สามารถขยับได้ สอง วินาทีนะ ต่อมา skill ที่ สอง ผลของเอฟเฟกต์กับดักนี้เมื่อศัตรูมาเหยียบนะครับ จะโดน damage กายภาพ สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลเจ็ดนะครับ แล้วก็จะโดนผลักออกไป ในทิศตรงข้ามกับที่เคลื่อนที่มา เป็นแรงปานกลางนะครับ อันนี้ที่เลเวลเจ็ดซึ่งถ้าอัพขึ้น เอ็ม สาม มันก็จะแรงขึ้นอีกนั่นแหละนะครับ ก็คือจะผลักได้แรงขึ้นนะ ตัวละครนี้ก็เฉพาะทางมากๆนะ เพราะอีกอย่างหนึ่งคือกับดักเนี่ย มันจะใช้งานได้เฉพาะศัตรูที่ เอ่อ จะใช้ไม่ได้กับศัตรูที่บินอยู่นะครับ บินอยู่กับดักจะไม่ทำงาน หรือศัตรูที่ล่องหนอยู่กับดักก็จะไม่ทำงานเช่นกันนะครับ ต้องเป็นศัตรูเดินพื้น เดินมาตรงๆเลย แล้วก็เหยียบถึงจะโดนกับดัก ก็เป็นตัวละครเฉพาะทาง มากๆนะครับ ตัวละครนี้ เพราะงั้นผู้เล่นทั่วไปไม่จำเป็นต้องปั้นขึ้นมาเล่น แต่มันมีลูกเล่นหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องปั้นตัวละครด้วย หลายๆคน ผมเห็น creator หลายคนเล่นนะครับ ก็คือเอาตัวละครนี้มาเล่นในด่านที่มี mechanic ต้องชาร์จเสาไฟ เสา เสาที่ยิงปืนนะฮะตัวที่ต้องเอาตัวละครไปยืนอ่ะมันถึงจะชาร์จไฟได้อะไรเงี้ยคือแทนที่จะเอาตัวละครไปชาร์จไฟนะครับ คุณสามารถเอากับดักไปวางได้ ซึ่ง กับดักเนี้ย ค่า deploy มันอยู่ที่สามหน่วยเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันถูกมาก บางคนก็เล่นอย่างนี้ก็คือเอาไปวางเอากับดักไปวางเพื่อชาร์จไฟแทนตัวละครนะครับแล้วมันก็ถูกมากด้วยสบายก็ทำให้เล่นด่านพวกนั้นได้สบายขึ้นนะครับ แต่เล่น mechanic นี้ไม่จำเป็นต้องปั้นตัวนี้เอาตัวเลเวลหนึ่งไปทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจสายนี้อาจจะลองเล่นระดับ อี หนึ่ง หรือ Elite หนึ่ง ดูก่อนนะครับว่าชอบไหม เพราะว่า สาย summon เกมนี้เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นสาย summon ในเกมอื่นๆ แต่สำหรับเกม Arknights สาย summon นั้นเป็นภาระหนักอึ้งนะครับ เพิ่มขึ้นมาคุณต้องบังคับ ในการลงตัว summon หรือกับดักเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ปวดหัวง่าย เวลาเจออะไรเยอะๆผมก็ไม่ไหวเหมือนกัน เพราะงั้นผมจะไม่ให้คนที่เล่นสายนี้เลยนะ ก็ลองกันดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Paradox Simulation ครับ มาที่ Paradox Simulation นะครับ ให้เลือกเป็น skill สองครับ มาถึงก็ลง Robin ก่อนเลยนะครับตำแหน่งนี้ แล้วก็กับดักวางตรงนี้ไว้เพื่อที่จะผลักให้ศัตรู ออก ตกเหวไปหนึ่งคนนะครับ แล้วก็เราวางตรงนี้ เพื่อที่จะผลักให้ศัตรู มันมันชนกับกำแพงตรงนี้ที่มันบล็อกอยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เพื่อจัดการกับศัตรูที่เดินมาจากเลนบนนะครับ คือถ้าเกิดไม่เคลียร์ไอ้บล็อกหินซ้ายล่างเนี่ย ตัวตัวประกันจะไม่สามารถเดินมาได้นะ อ่ะที่เหลือนะครับ ผมวางไว้หน้า หน้าทางออกหนึ่งอันแล้วกันนะครับ อันนี้ รอพี่เสือเอาพี่เสือลงตำแหน่งนี้ได้เลยนะครับ
私だって怒るよ。
อ่ะเติมเติมตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะเลนบนมันมาเรื่อยๆนะคอยเติมไว้ตลอดนะครับ ทีนี้ ก็ค่อนข้างฟรีแล้ว ตรงนี้ เราก็วาง เพื่อจัดการมอนได้นะครับ
私だって怒るよ。
ที่มันจะหลุดมาแนวหลัง แต่ก็อย่าลืมเก็บ ไว้วางจุดนี้สำคัญนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เดี๋ยววางให้เต็มเลย เพราะเดี๋ยวมันจะมีศัตรูบางตัว มันจะเดินเลนซ้ายมาครับ
私の武器はナイフだけじゃない。
อ๋ออันนี้ตัวประกันโดนตี อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมไปนะครับ ตัวประกันไม่ตายก็โอเค เราไล่วางอันนี้ ไล่วางจาก ด้านหลังมาด้านหน้าแล้วกันครับนี่วางเต็มแล้วโอเค ก็คือสูตรมันไม่มีตายตัว
どこ見てんの？
หลักๆคือให้ตัวประกันเดินเข้าจุดไปได้โดยที่ ไม่โดนฆ่านะครับ แล้วก็เลนบนมันจะมี caster ต้องเคลียร์ทิ้งตลอด
私だって怒るよ。
อ่ะที่จริงอันนี้คือศัตรู wave สุดท้ายแล้ว เพราะงั้น เราวางได้เลยนะครับ วางอย่างนี้ได้เลย เคลียร์มอนที่มาเหยียบเนี่ย
私の武器はナイフだけじゃない。
ที่เหลือก็ให้ Robin ตีไปก็ได้ หรือให้ปล่อยให้มันเหยียบ กับดักที่เหลือก็ได้เหมือนกันนะ
ドクターのような上司を持つことって
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ
大勢の人の夢だと思うわ。